ทราบมาว่าอยู่ๆผู้กำกับก็อยากได้มนต์คาถาหนึ่งเหมือนกับว่าให้ท่องมนต์คาถานี้แล้วทำให้ศพมันไม่ถูกไฟเผาไหม้
เรื่องร้องของซีรีส์อะฮะมันศพอันเนี้ยมันคนมีวิชามันเผาไม่ไหม้ทำให้ไหม้มันก็ต้องมีคาถานี้มีเกลือนี้มีหนามพุงดอมาใส่ท่องคาถาแบบนี้
เออ
ใส่เข้าไปศพถึงจะเผาไหม้
อืม คือมันมีวิชานี้จริงๆ
ฮะ
แล้วในซีรีส์เรื่องนี้ก็คือท่องคาถานี้จริง
ใช่แล้วไปถ่ายในเมนจริงๆ
ๆเออ
ใน จังหวัดปริมณฑลนี่แหละขอรับในวัดแห่งหนึ่ง
อืม คือ
ไปถ่ายตอนเสร็จมันไม่เท่าไหร่เขาต้องขอขมาเหมือนกัน ตอนที่ถ่ายก็มีศพวางจริงๆอยู่ข้างโลง
มีศพจริงๆด้วย
เออ
เออ
เออนั่ง
คือในทางหนังเราต้องจริงขนาดนั้นเลยคือมันจริงเกินไปไหมอ่ะแบบไม่ต้องขนาดนั้นไหม
คือความว่าเกินไปผมไม่รู้แต่เรารับโจทย์จากผู้กำกับเราต้องหาอย่างเงี้ยคือจะบิดคำเราไม่บิด
เออ
หนึ่งมันต้องแบบนี้
อืม
ให้มันสมจริงก็แบบให้มันหนังมันสนุกมัน
เออก็
smooth
การทำอะไรพวกนี้เนี่ย มันก็ต้องระมัดระวังป้องกันตัวเองเนาะ
ครับ
ลุคภายนอกของพี่ขึกเนี่ยเราเห็นแล้วแหละว่าเขาไม่ได้เหมือนคนทั่วไปมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดพี่ขึกต้องพกอะไรมั่งเนี่ยการออกจากบ้าน ในฐานะคนที่มีวิชา
โอ้ คือที่ผมพกบ่อยๆก็จะมีพวกเบี้ยแก้ในย่ามผมอะงัวธนู
อืม อืม
มีสายสิญจน์น้ำมนต์นู่นนี่นั่นมีดหมอ
เออ
คือไว้กันตัวเรายังไม่เท่าไหร่เป็นห่วงแต่พวกทีมงานกับนักแสดงที่จะต้องไปดูแลเขาหน้างานนู่นนั่นแปลกๆเกี่ยวเรื่อง
อืม
ทำพิธีแบบ ทาง dark สายดำอะฮะไว้กันเวลาก็มีเหตุการณ์ในกองเผื่อ
อืม อืม อืม
ต้องใช้คำว่าเผื่อนะมีเรา ไม่รู้ว่าคิวไหนซีนไหนเราไม่รู้
อืม
ไปถ่ายที่ไหนเราก็ไม่รู้
อืม
เขาไปเวิร์กช็อปผมไม่ได้ไปกับเขาผมต้องมี research หาข้อมูล
ครับ
ด้วยคาถานู่นนี่นั่นนู่น
อ๋อ
มาเจอนั่งอ่ะอ้าว